นายทหารฝ่ายยุทธการและการข่าว ขอรายงาน
เสนาธิการนายทหารฝ่ายบริการทุกท่านแล้วก็กำลังพลส่วนของกอง คนเป็นพันคนคนเป็นร้อยคนเนี่ย ไม่ ตามสิ่งที่เราต้องในสิทธิ์ นะครับ
ชายแดน 4 ชายแดน ปฏิบัติงาน ประชาสัมพันธ์และการช่วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน
สงสัยก็ให้สอบถาม ใน3จังหวัดชายอำเภอคอนบุรี กิจกรรมที่หน่วยเฉพาะกิจได้ทำถ้าเรื่องของความคิดนะ เฝ้าตรวจชายแดนแล้วก็มีการละเมิด
สามารถใช้จากหมอนวด
ความสาวแม้คองช่วยเหลือองครักษ์ทั้งสี่ของพ่อขุนผาเมือง
ครบถ้วนกระบวนการ ของ
ปืนใช่ไหมครับ ยัง สตรองโซเยอร์ เบิกมา
มีใครปักคนหนึ่งใครปัก
ไม่มีครับร้อย แล้วว่าตอนกลางวันก็แอบนอน
สายสี่ นะครับร้อยเอกฉลาด
อันนี้เพิ่มเติมนะครับ
ฟังเลขแถว หน้ากระดาน สามแถว ไปเจ้า
ปีที่คนไทยสูญสิ้นอิสรภาพณวันนี้ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย จะเดินทางไปไหนมาไหนมีถนนหนทางมีรถยนต์มีเสื้อผ้าใส่ แต่บรรพชนเราการเคลื่อนทัพเคลื่อนพล 50,000 คน 70,000 คนจากอโยธยาเข้าตีพิษณุโลกเชียงใหม่เชียงรายนครศรีธรรมราชระยองจันทร์ตราด เต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องต่อสู้กับข้าศึกไปด้วยต้องต่อสู้กับไข้ป่าด้วยนำสาตราวุธนำเสบียงอาหารไปด้วย บรรพชนเราลำบากเพื่อสิ่งใด ลำบากมาให้พวกเจ้าเสวยสุขและมาทะเลาะเบาะแว้งมาจาบจ้วงสถาบันเช่นทุกวันกระดานหรือ พูดไปทุกท่านก็มองไม่เห็นภาพ จะให้ดูตัวอย่างความเสียสละของบรรพชน บางช่วง